ว่าเป้าหมาย เอาจริงๆเลยครับ ยอมรับแบบไม่อายเลยนะฮะว่าบอสโอมเนี่ยนะครับ ตัวผมเองเพิ่งมาเข้าใจคำว่าเป้าหมายชีวิตเนี่ยตอนอายุ สามสิบหก เรียกได้ว่านะครับ เริ่มต้นชีวิตเนี่ยเหนือกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน หลายระดับ เพื่อนผมบางคนจบปริญญาตรีเนาะแล้วจบปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษทุกคน เส้นทางมันมีให้เลือกไม่เยอะนะ อืม เรียนต่อโท ไปสอบบรรจุเป็นครูอาบงานที่ นิคมนะไปเป็นล่าม บางคนไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ บางคนไปรับจ้างแปล บางคนไปทำงานทุกอาชีพที่ผมกล่าวมาเป็นอาชีพที่ดีฮะแต่เงินเดือนสตาร์ทมันไม่เยอะเลย ในทางตรงกันข้ามครับ ตัวผมเองเนี่ยกลับจบมาปั๊บได้เป็นสจวตที่การบินไทยก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นสตาร์ทดีกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ แล้วเราก็เริ่มต้นใช้ชีวิตครับอย่างที่ไม่เคยเข้าใจชีวิตมาก่อน มันเหลิงครับทุกคนครับ เป้าหมายชีวิตถือว่าสำเร็จละ เป้าหมายชีวิตของเด็กเรียนคนหนึ่งที่แบมือขอพ่อขอแม่มาทั้งชีวิต นะเป้าหมายในชีวิตของผมก็แค่ อยากได้อะไรก็อยากได้ไม่ต้องขอแม่ละ เนี่ย เคยไหมฮะเป็นเด็กเนี่ยอยากได้อะไรต้องมีเหตุผลไปบอกตลอดเลย อืมพ่ออยากได้กลองชุดใหม่พ่อถามอยากได้ไปทำไม ก็อยากเอาไว้ฝึก อยากเอาไว้เรียนอยากเอาไว้ตีแล้วทำไมแกจะเอาดีด้านการเป็นนักดนตรีเหรอแกต้องเรียนนะแกต้องเรียนให้เก่ง พอถึงตรงนี้ครับเราก็ไม่มีเหตุผลมากพอที่เราอยากจะมีกลองชุดเป็นของตัวเองละ ทั้งๆที่เราเป็นมือกลองเราชอบตีกลอง พ่อขอตังค์ไปซื้อรองเท้าสตั๊ดหน่อยจะไปคัดตัว นักฟุตบอลประจำจังหวัด พ่อบอกจะซื้อไปทำไมแกต้องเรียนนะ อืมอย่าไปเป็นเลยนักฟุตบอล นะ ผมรู้สึกว่าผมถูกจำกัดนะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ได้บอกว่าพ่อแม่ไม่ดีไม่ได้บอกว่าพ่อแม่ผิดนะครับแต่พ่อแม่ก็มีเวที่จะเลี้ยงดูเรา เขาอยากให้เราได้อนาคตแน่นอนครับสิ่งที่ผมอยากเป็นสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือนักกีฬา เอ่อย้อนกลับไปเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพที่มันจะเลี้ยงดูตัวเองได้จริงๆนะครับนักฟุตบอลสมัยก่อนต้องอยู่สโมสรตำรวจต้องไปเป็นข้าราชการด้วยเตะบอลด้วยต้องอยู่ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพต้องไปเป็นนายแบงค์ด้วยเตะบอลด้วยชีวิตมันดูยากลำบากแล้วไม่ได้ดูว่าจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยพออะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะได้ที่มันเป็นความฝันที่มันเป็นความสุขของเราเนี่ยแล้วทุกครั้งที่เราแบมือขอเงินพ่อกับแม่ เรามักจะถูกปฏิเสธมาเสมอ ดังนั้นเป้าหมายของผมในวันแรกที่ได้เข้าทำงานที่การบินไทยแล้วหารายได้ได้ด้วยตัวเองคือ ผมอยากจะซื้ออะไรผมก็ได้ซื้อผมอยากจะใช้อะไรผมก็ได้ใช้ ผมไม่รู้หรอกว่าอันนั้นมันเรียกเป้าหมายชีวิต ผมรู้แค่ว่ามันเป็นความสุขในชีวิตของผมในตอนนั้น นะครับ ที่ทำงานหาเงิน อยากได้อะไรก็ได้ อยากได้เอ่ออะไรก็ซื้อเอา นะฮะ แล้วก็บอกตัวเองว่าชีวิตฉันประสบความสำเร็จละ วันนี้ฉันเป็นลูกคนหนึ่งที่ไม่ต้องแบมือแบมือขอเงินพ่อกับแม่ นะผมไม่เคยเข้าใจความลำบากของเด็กหลายๆคนที่ต้องปากกัดตีนถีบหาเงินแล้วส่งเงินให้พ่อกับแม่ต่างจังหวัดผมทำงานประจำเอาตรงๆนะครับทุกคนผมไม่ใช่ลูกอกตัญญูผมไม่ใช่ไม่รักพ่อไม่รักแม่แต่จริงๆตอนอยู่การบินไทยตอนทำงานประจำไม่เคยส่งเงินให้พ่อกับแม่ใช้ได้เลย เพราะเราได้แต่คิดว่าพ่อแม่มีบำนาญแล้วเป็นข้าราชการ แค่ทุกวันนี้ไม่ขอเงินเขาใช้เราก็กตัญญูพอละนี่คือ mindset ของผมในตอนนั้นเลยนะตอนที่ได้ทำงานประจำ ดังนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมเป็นนะมันไม่ได้เรียกเป้าหมายชีวิตหรอก มันเป็นแค่เส้นทางหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องเจออยู่แล้วครับ ผมนึงบอกว่าผมมาเจอเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงในวัยสามสิบหกในวันที่มันเกิดวิกฤต ผมเป็นเด็กเรียนเก่งนะครับ แต่ผมใช้ชีวิตไม่เก่ง ตอนผมเรียนผมได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาหลายเทอมมาก แต่เราใช้ชีวิตไม่เก่งคือเราไม่เข้าใจชีวิตเลยว่าในวันที่เราเริ่มทำงานอนาคตของเราจริงๆมันคืออะไร สิบปีครับที่ทำงานการบินไทยแล้วใช้เงินไปวันๆไม่ได้คิดจะเก็บเงินเราลงเป็นทรัพย์สินเราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองเรามีบ้านเรามีรถ เรามีประกันชีวิต เราไม่ต้องขอเงินพ่อกับแม่นั่นคือที่สุดของชีวิตละของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิต มาถึงตรงจุดนี้ แต่ในความเป็นจริงของชีวิตมันโหดร้ายกว่านั้นครับ กว่าผมจะมีสติ กับตัวเองได้กว่าผมจะเข้าใจชีวิตจริงๆได้ มันคือในวัยสามสิบหกปี ในวันที่เจอวิกฤตปิดสนามบิน ชีวิตมันลำบาก ในวันที่เราไม่มีเงินจะใช้ในแต่ละวันเนี่ยแหละครับ เราเคยมีกินได้บินก็มีตังใช้ แต่พอปิดสนามบินครับ มันเห็นแต่ยอดเงินน่ะออกจากบัญชีทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมันเริ่มกดดันครับว่านี่กูจะอยู่ได้อีกนานขนาดไหน คือตอนนั้นพี่เหมือนผมเมาหมัดในชีวิตอะ เฮ้ยมันสามสิบหกแล้วนะตอนนั้นมีลูกแล้วด้วย แล้วชีวิตจะยังไงต่อ แล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตตัวเราเองคนเดียวอะ เออ มันเหมือนแบบ เราสร้างบ้านหนึ่งหลังนะพี่ แต่มันเป็นบ้านที่สร้างจากฟางอะ แล้วเราก็ได้แต่หลอกตัวเองว่าบ้านหลังนี้แม่งโคตรมั่นคงอะ แต่พอวันที่เจอลมพายุแรงๆทีเดียวฟึบ แล้วบ้านมันล้มหายไปทั้งหลังอะ วันนั้นมันถ้ามันตั้งสติกับชีวิตตัวเองไม่ได้ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ชีวิตผมจะเป็นยังไง อืม คิดว่าผมเคยเหรอขายของอะไม่เคยครับ คิดว่าผมไม่อายเหรอมาโพสต์ขายของออนไลน์ผมอายครับ แต่ทุกอย่างมันลืมไปจากความรู้สึกเพราะอะไรครับเพราะมันต้องดิ้นเอาชีวิตรอดในตอนนั้น ค่าบ้านล่ะ ค่ารถล่ะ ติดเป็นดินพอกหางหมูไม่รู้จะกี่เดือนจนโดนหมายศาลมาที่บ้าน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับตอนนั้นเหมือนแบบ ต้องประคองสติตัวเองสูงมากๆผมจะบอกให้นะครับ คัมภีร์ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จมันคือ SoundCloud ทุกคน ผมโคตรโชคดีเลยนะที่ได้รู้จักกับผู้ชายที่ชื่อวรัตพลวรัตวรกุล ถ้าไม่มีคุณพอในวันนั้นนะผมไม่รู้ว่าชีวิตผมวันนี้จะเป็นยังไง มันมึนชีวิตนะครับมันคลื่นชีวิตมันแรงมาก ผมไม่รู้หรอก เหมือนที่ผมบอกผมไม่รู้หรอกว่าดิไอคอนมันมันมันดีขนาดไหน ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันมีผู้ชายไปทำไหม ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะสำเร็จได้ยังไงผมรู้อย่างเดียวแค่ผมแม่งต้องทำแล้วอะ ตอนนั้นมันหลังชนฝาหมาชนตรอกพี่อย่าว่าแต่ดิไอคอนเลยตอนนั้นอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตกูเอาหมดแล้วแหละ ความโชคดีเดียวของผมคือสิ่งขอนไม้ครับ คนกำลังจะจมน้ำครับพี่ๆครับ ไม่ต้องมีเรือมารับหรอก ขอนไม้เน่าๆสักอันน่ะลอยผ่านหน้าเราก็โผล่กอดแล้ว ความโชคดีเดียวของผมคือสิ่งที่ผมเกาะเพื่อเอาตัวรอดกลางกระแสน้ำชีวิตในตอนนั้นมันดันเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า The iCon นะครับ แล้วเหมือนที่ผมบอกทุกคนครับ ผมเริ่มซึมซับครับสามเดือนแรกครับผมอยู่ด้วยตัวคนเดียวแม่ทีมทิ้งด้วย แม่ทีมพาผมมารู้จักกับคุณพอได้แค่อาทิตย์เดียวเขาเลิกครับ เขาบอกว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ นะ ทำเป็นพี่ปั๊บโปเตโต้ไปได้ทิ้งผมไว้กลางทาง แต่อย่างที่บอกครับผมได้ขอนไม้เกาะกลางกระแสน้ำแล้วอะ ถ้าผมปล่อยผมตายครับ ผมไม่รู้หรอกว่าขอนไม้นี้จะทำให้ผมมีชีวิตรอดไปถึงฝั่งหรือเปล่า แต่ณโมเมนต์นั้นผมต้องเกาะไปก่อน แล้วผมก็ฟังทุก SoundCloud วันละสามรอบผมไม่เคยขาด center ผมไม่เคยขาดการเรียนรู้ใดๆเลย ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนแล้วผมทำด้วยตัวเองครับไม่มีทีมตามมาสักคน ข้อดีคือ มันทำให้ผมเข้าใจธุรกิจ อย่างยิ่งยวดด้วยตัวผมเองครับ ผมไม่ฟังเสียงผมไม่ฟังกระแสลบๆจากใครเลยว่า The iCon ดีจริงหรือไม่ดีจริงผมบอกผมขอพิสูจน์ด้วยตัวเอง จากจุดเริ่มต้นที่แค่ขอเกาะไว้ก่อน ขอมีลมหายใจรอดไปในแต่ละวันก่อน แต่มันดันดันเกาะถูกเครื่องมือ พอเราเริ่มเข้าใจครับผมถึงบอกว่ามันไม่ได้ยากที่จะเข้าใจนะ แต่เราต้องแบ่งเวลามาทำความเข้าใจมัน The iCon เนี่ย แรกๆมามันมึนมันงงมัน มันไม่รู้จะจะเริ่มต้นยังไงมันจับต้นชนปลายไม่ถูกหรอกครับ แต่คุณอย่าลืมว่าคุณมีแม่ทีม ต่อให้แม่ทีมคุณไม่อยู่คุณมีแม่ทีมระดับสูงขึ้นไปครับ สุดท้ายหัวเด็ดตีนขาดคุณยังมีบอสบอสของพวกคุณครับที่ไม่คิดจะทิ้งพวกคุณอยู่แล้ว ดังนั้นอยู่ที่ The iCon อย่าบอกว่าไม่มีใครครับ วันนั้นแหละ พอผมเริ่มเข้าใจครับ ผมถึงจะเริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิตครับ ที่จะได้ความสำเร็จจาก The iCon ครับ เป้าหมายในชีวิตผมตอนนั้นครับใครได้ยินก็หัวเราะเยาะครับ ผมอยากจะลาออกจากการบินไทยครับ นอกจากรายได้แล้วผมเบื่อทุกอย่างในตอนนั้นครับไม่ใช่การบินไทยไม่ดีนะครับ ผมเป็นผมทุกวันนี้ได้ ผมสร้างชีวิตส่วนหนึ่งของผมมาได้ผมต้องขอบคุณการบินไทยครับ mindset หลายๆอย่างความเป็นตัวผมครับ มันเกิดจากการที่ผมได้รับการฝึกฝนบ่มเพาะ การมีจิตใจเป็นผู้ให้การมีจิตใจรักการบริการจากการบินไทยครับ แต่สุดท้ายมีพบต้องมีจากครับ ผมเจอแรงกดดันหลายๆอย่างผมรู้สึกไม่ชอบหลายๆอย่างผมรู้สึกไม่มีความสุขกับงานประจำดังนั้นพอผมเจอ The iCon พอผมศึกษาจนผมมั่นใจแล้วผมเห็นช่องทางว่ามันเป็นไปได้ที่ผมอยากจะลาออกจากการบินไทยผมเลยตั้งเป้าหมายครับเป้าหมายในชีวิตแรกของผมครับ ผมตั้งตอนอายุสามสิบหก และเป้าหมายนั้นก็คือผมจะทำธุรกิจให้มีรายได้แซงการบินไทยแล้วผมอยากจะลาออก ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่ได้ยินผมพูดแบบนี้หัวเราะเยาะให้ คุณไม่ต้องแคร์นะครับ เป้าหมายมันอยู่ในใจเราคนเดียวก็พอ ไว้ผลลัพธ์มันเกิดครับค่อยบอกคนอื่นก็ได้ เป้าหมายนี้ผมผมบอกคนน้อยมาก พ่อแม่ผมยังไม่รู้เลย พ่อแม่ผมรู้ในวันที่ผมเซ็นใบลาออกจากการบินไทยแล้วด้วยซ้ำ เพราะผมรู้ว่าถ้าบอกก่อนผมโดนคัดค้านแน่ๆ เพราะในวันที่สอบติดการบินไทยแม่นี่คุยทั้งจังหวัด
นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะเดินส่งทุกคนเข้าห้องนะคะเดี๋ยวเราไปคลิปวิดีโอกันเนาะ
มันเป็นเป้าหมายที่ ทุกคนที่ได้ยินหัวเราะเยาะหมดมึงจะบ้าเหรอ แล้วตอนผมเริ่มทำธุรกิจพอผมเริ่มโพสต์ขายสินค้าครับ ลากกระเป๋าไปบินก็โดนแล้วว่าไงพ่อค้าออนไลน์ เอาอะไรมาหลอกขายเพื่อนอีกล่ะ ผมไม่เข้าใจครับ ว่าคนทำมาหากิน คนขายของทำไมต้องคิดว่าไปหลอก คุณจะเจอแรงกดดันแบบนี้ครับ ตลอดระยะเวลาที่คุณทำธุรกิจเพื่อวัดว่าเป้าหมายของคุณคุณอยากได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เป้าหมายหลอกๆเขาให้ตั้งกูก็ตั้ง
ทุกคนเนี่ยจะได้สามภาษาไปของครูออนนี่แหละอ่ะโอเคค่ะไปที่ import ได้เลยนะคะไปที่ import ค่ะ
นะครับ
ไปหน้านี้ได้ไหมคะ
ทุกคนคิดว่าคนอย่างผมเจอดิไอคอนในวันนั้นผมมั่นใจเหรอว่าผมจะทำได้ผมพูดได้เลยนะ no
เรามาที่ import
แม่งคืออะไรวะ
ไปแอป
แล้วยังไงอะ
ต่อมาค่ะนะคะ
เวลาไปไหนมาไหนกูต้องแบกกระเป๋าไปอีกอันนึงเหรอแล้วก็มีสินค้าเต็มกระเป๋าเหรอ นะเวลานัดไปกินข้าวกับเพื่อนกูต้องเอากระเป๋านั้นมากางบนโต๊ะกินข้าวแล้วก็ present สินค้าแต่ละชิ้นให้กับเพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาซื้อสินค้าเหรอ มันไม่มีใครเข้าใจธุรกิจหรอกครับผมยังมีมุมมองในธุรกิจที่ไม่ค่อยถูกต้องเลยในวันนั้น แต่พอผมเห็นระบบครับอ๋อเราสามารถทำกับคนไม่รู้จักได้นี่หว่า อ๋อเราเอาดีทางด้านออนไลน์นี่หว่าอ๋อเรายิง ad ได้นี่หว่า
นะคะต่อมาค่ะให้ไปที่รูปภาพ
เราหาทางครับที่จะประสบความสำเร็จในแบบที่เราทำได้ครับ
ไปที่ Import แล้วก็ไป
แต่เราจะเริ่มหาหนทางในวันที่เรามีเป้าหมายครับ
นะคะเสร็จแล้ว ช้าๆนะนะคะ
หกเดือนแรกผมมีแนวคิดแบบลูกจ้างเลยครับ
ที่เรานะคะ
ผมมีแนวคิดแบบว่าผมเป็นแค่เซลส์แมนครับผมเป็นแค่นักขายผมเป็นแค่พ่อค้าครับผมไม่เข้าใจเรื่องการสร้างและการขยายธุรกิจใดๆเลย มุมมองในการทำธุรกิจมีแค่ขายขายขาย
ขวามือเลยค่ะจิ้มไป ครูออนค้างไว้หน้านี้ก่อนนะ
ดังนั้นผมถึงบอกครับผมมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ครับ
รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ต้องขอบคุณ SoundCloud ทุกบทครับที่มันให้วิธีคิดและทัศนคติที่ถูกต้องให้กับผมครับ นะวิธีวิธีคิดและทัศนคติครับ โคตรสำคัญต่อความสำเร็จโดยเฉพาะคนที่ยังอยู่ในธุรกิจนี้ไม่ถึงสามสิบวันครับไม่ถึงเก้าสิบวัน
ไม่ต้องแคปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าครูออนมีสไลด์ให้นะคะสไลด์ครูออนละเอียดมาก
และวิธีคิดแรกครับ ที่เราต้องปลูกฝัง mindset กับตัวเองคือเราทำได้ครับ มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดครับแม้กระทั่งผมเองที่มาเล่าชีวิตให้คนฟังตอนนี้วันแรกผมก็มีทัศนคติกับธุรกิจที่มันแย่กว่าทุกๆคนที่ฟังผมตอนนี้ด้วยซ้ำ
เออนะคะทำแบบนี้บ้างนะคะไปต่อ มีคำว่าผ้าใบค่ะ
ถ้าวันนี้นะ มีคนร้อยคนครับมาบอกว่าเฮ้ย โอมมึงทำได้ว่ะโอมมึงเก่งว่ะ กูเชื่อมั่นในตัวมึงว่ะ แต่ถ้าใจผมนะครับบอกตัวเองว่า มันยากว่ะมันไม่น่าได้มันไม่น่าเหมาะกับผู้ชาย ผมจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยครับ ในทางตรงข้ามครับถ้าเราปักหมุดครับ
โอเคนะคะ
ฝังเป้าหมายมันลงไปในส่วนลึกของหัวใจครับว่าเราต้องการทำอะไรเพื่ออะไร ต่อให้คนเป็นล้านบนโลกใบนี้ครับมันดูถูกว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะประสบความสำเร็จครับ เราสำเร็จท่ามกลางความไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับเราสำเร็จท่ามกลางคำดูถูกเราสำเร็จท่ามกลางคำดูแคลนของคนบนโลกใบนี้อยู่แล้วครับมันไม่มีใครเห็นด้วยกับเราหรอกครับ
อันนี้นะคะขนาด
เพราะร้อยพ่อพันแม่ครับ ต่างคนต่างที่มาต่างเป้าหมายต่างประสบการณ์ครับ
โฆษณา
ถ้าสิ่งที่เราอยากได้มันไม่เหมือนกับคนกับคนอื่นๆครับ เขาคัดค้านเราอยู่แล้วฮะ เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเขาไม่ชอบอยู่แล้วครับ เขาขัดขวางอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่เราต้องคุยครับคือตัวเราเองครับ
แย่ไปนะคะมันก็จะได้แบบเห็นพอดีเลยนะคะเออถ้าเลือก
ไม่ใช่ดีใจที่ ได้ลาออกอย่างเดียวนะ มันดีใจมันภูมิใจ และมันก็ศรัทธาในตัวเองครับ เพราะก่อนหน้านี้เราอยากทำอะไรเราบอกว่าเราอยากทำนั่นเราอยากทำนี่เราไม่เคยทำสำเร็จครับ บางทีเราก็ต้องมามองย้อนตัวเองนะว่าทำไมคนอื่นเขาถึงดูเขาถึงคิดว่าเราเป็นทำไม่ได้ ก็เราอาจจะไม่เคยทำอะไรจริงจังจนมาประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันให้เขาเห็นไง ผมคนหนึ่งครับ อยากเป็นอันนั้นอยากทำอันนี้ ทำได้นิดทำได้หน่อยไม่สู้ อะไรครับเหนื่อยหน่อยก็ท้อเหนื่อยหน่อยก็ไปไม่ไหวครับเพราะเราขาดโค้ชชีวิตครับ เพราะเราขาดกำลังใจครับ ผมถึงบอกไงผมยืนหยัดจนสำเร็จจนลาออกได้ผมแม่งต้องขอบคุณ SoundCloud เลย ขอบคุณ Big Boss มากๆแล้วไม่ใช่ว่า Big Boss มานั่งสอนผมทุกวันนะ
นะคะหรือแบบ ชอบแบบไล่ระดับ
SoundCloud ที่ทุกคนมีนี่แหละ
ได้ค่ะจิ้มจิ้มไปก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
โคตรสำคัญ
แถวล่างค่ะก็จะเป็นแบบลายๆนี่เลย นี่นะ ค่ะเดี๋ยวครูออนเลือกเลยเอาสีอะไรดีเนี่ย
เมื่อก่อนเราคงเคยได้ยินนะตอนทำงานประจำเลยครับ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน รวย
ออนเอานี้ก็แล้วกัน
แน่นอนครับ mindset นี้วลีนี้ประโยคนี้คำขวัญนนี้ครับ มันใช้ได้จริงเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วครับมันคือเรื่องจริงครับ
โอเคนะคะ
เพราะมันมีผลลัพธ์ของคนเหล่านี้ไงคนที่ขยัน คนที่ซื่อสัตย์ คนที่ประหยัด คนที่อดทนคือคนสำเร็จคือคนมีตังค์คือคนร่ำรวยจริงครับไม่เถียง แต่ยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนครับผมขอเติมอีกคำหนึ่งได้ไหม
หลักได้แล้วเนาะไปที่เครื่องหมายติ๊กถูกค่ะ
ขยัน ซื่อสัตย์ประหยัดอดทน และ
เครื่องหมายติ๊กถูกนะ
ถูกเครื่องมือครับ
หน้าตาเป็นแบบไหนอะคะ capture capture เราเอาลงอ่ะเอาลงกลุ่มก็ได้ค่ะ
ต้องถูกเครื่องมือด้วยในยุคนี้ฮะ
ต่อมานะคะเราได้
ไม่งั้นเราจะเห็นใครหลายๆคนในสังคมที่เราเห็นครับโอ้คนนี้โคตรขยันเลยทำไมไม่รวยโอ้คนนี้โคตรแบบซื่อสัตย์เลย
เฟซบุ๊กเพื่อนค่ะนี่อันนี้มันคือเสียงดนตรี
ดังนั้นครับวันนี้ฮะ
เยอะมากๆเลย
มันต้องถามใจตัวเองแล้ว
เนาะนะคะ
มีเป้าหมายกับ The iCon แล้วหรือยัง
ต่างนะคะเช่นแบบแนวป๊อปแนวร็อกแนว relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนว magazine อะไร
มีเป้าหมายแล้วยังไงครับ
ค่ะนะคะ
ตั้งเป้าหมายระยะสั้นกันหรือยัง
นะคะครูบอลเอา
เป้าหมายมีทั้งระยะสั้นและระยะไกล
มันก็จะมีนะคะหมวดหมู่ย่อยๆนะคะ
เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
ขึ้นมาแบบนี้ค่ะหลายอันมากๆเลยนะคะ
ถ้าผมถามกลางๆครับ มีเป้าหมายในชีวิตยังไง ร้อยละร้อยครับตอบอยากประสบความสำเร็จอยากร่ำรวย
นะคะฝั่งขวามือเนี่ย
อันนั้นมันคือปลายทางที่คุณได้แน่ๆครับ
ถ้านักเรียนสนใจก็กด
และเพราะว่า The iCon ครับ
แต่ถ้ายัง
Big Boss Paul และ ซี อี โอ Boss ของพวกเราทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ครับ เราเลยมีจุดให้ทุกๆคนโฟกัสในแต่ละเดือนครับคือโปรโมชั่น
เออเลือกมาสักอันหนึ่ง
Success bring success ครับความสำเร็จเล็กๆจะนำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาเสมอครับ เหมือนลูก snowball
โอเคนะคะ
ลูก snowball หิมะก้อนมหึมาที่ตั้งอยู่ที่ตีนเขาครับ จริงๆมันเกิดจากเกล็ดน้ำ